พอแนวขำแนวคูนอีกแนวหนึ่งละเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งหัวครับ สั่งผสมโขงแล้วครับนี่ หรือว่าพญาเทครัวหมานเลยล่ะครับนี่หมานแน่หน่อยนึงแล้ว ก็สิได้ เอาไปปลูกไว้เฮือนอยู่ซ่านล่ะครับ พอเครือเขาหลงสีทองแดงอีกแล้วพี่น้องนี่ เถาวัลย์หลง สาลิกาไหลลั่งครับ มีแน่อยู่พี่น้อง มีกันแน่ก็เก็บแน่ เก็บเอาไป ผู้อยากได้เขาก็อยากได้นะครับ ไปบูสมบูชา เป็นเมตตามหานิยมเสริมการค้าการขาย เสียนเงาครับเสียนเงา อยู่น้ำปลาน้ำดงนี่แหละครับ นี่พี่น้อง เก็บกันสดๆครับ นี่ มีหลายคักเด้อพี่น้องนี่ แต่บ่ทันได้เก็บเบิดออกครับ หลายหลาย ว่ามีธุระไปทางหน้าครับ ไปหาแนวอื่นอีกก่อน หลายแล้วพี่น้องคุณนะ แต่เก็บเอาบ่หลายครับ หลายหลายพี่น้อง ไปเบิ่งอีก เส้นสีทองแดงครับ พี่น้อง เส้นยาวๆ คันมาเก็บนี่ก็เก็บอยู่นี่เบิดมือพุ่นละครับ หลายอีหลีครับ เส้นหลาย ก็บ่ไปบ่พอง่ายครับถ้าเพิ่นบ่ให้เห็นก็คือบ่ได้เห็น สาลิกาไหลลั่ง หรือว่าเขาหลงสีทองแดงครับเก็บมาเอาซ้ำนี่ครับหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้เก็บเอา ไม้ไล่ครับใบไม้ไล่ เป็นบ่ฮู้ว่าเป็นหวานหยังเด้อพี่น้องนี่ ใบไล่ใบไล่ ครับเห็ดปวกพี่น้องพี่น้องเห็ดปวก บ่หลายก็เห็ดปวกคือกันล่ะนี่ ครับเป็นยอมเป็นยอม นี่ครับยอมหนึ่ง นี่ก็ยอมหนึ่ง พี่น้อง น้ำตกเด้อนี่ อันสันเทิงครับ ตกลงมานี่ สวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่ โอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำเด้อครับนี่ น้ำตกน้ำตก มาป่ามาดงมาเห็นอย่างสี่ก็โอ้ยอ่อนซ่อนน้ำธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ส้มน้ำตกน้ำกันครับอยู่กลางป่ากลางดงเด้อนี่ ทำพี่น้องทำนี่ ทำใหญ่เติบครับ ยาว เบิ่งถ้ำครับ ข้างหน้าถ้ำนี่ก็มีน้ำตกครับ นี่ก็แม่นหน่อยนึงครับปวกคือกันละปวกปวกปวก โอ้ย อย่างเสางาบเสาเงยพี่น้องเอ้ย ยังมาพอซ้ำนี่ละ เอ้าซ้ำนี่ก็เติมกันพี่น้อง นี่ก็ปวกเด้อครับนี่ปวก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  แต่ว่าก็บ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าก็เป็นปวกดอกน้อยๆหน่อยก็เอาได้นี่ หาอื่นหาอยากปานนี่ สิได้เก็บเด้อพี่น้องบ้านนี้ เอ้าคันว่าสิได้ให้พ่อไปอีกเบิ้งพี่น้องเอา มาสองเถ่า มาสองคนสองหนุ่ม อ้าวพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องนี่ บ่ได้ตัวเด้อของจริงของจริงของจากป่าจากดง บ้านนี้สิเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยฝนก็ตกเด้อพี่น้องกังพยางเด้อนี่ทาย จึงแม่นหยังดอกนี่ก็ได้สิแม่นอยู่ตีคือเนาะเห็ดปวกเห็ดปวกเอาอุ้ยดอกน้อยๆก็มีดอกน้อยๆก็มีพี่น้อง เอามันสิเปียก สรุปนี่แหละครับเห็ดปวกเห็ดปวก ได้โลกกว่าๆนี่แหละครับ ก็ได้กินแล้วครับหนึง ได้กินแล้วละแกงเห็ดปวกปีนี้ ไผสิมาก็มาเด้อครับแต่ว่าที่เป็นลูกกระสุนบ่มีเด้อมีแต่ตัวบานๆครับ